MissionToTheMoon Podcast brought to you by
TMBAM Eastspring และธนชาตฟันด์ Eastspring ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนกองทุนรวมต่างประเทศ
การตัดสินใจเลือกที่อยู่อาศัยในปัจจุบันเนี่ยเราเลือกจากปัจจัยหลายอย่างนะครับทำเลราคาไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับ การเลือกซื้อคอนโดสักอันหนึ่งเนี่ยทุกวันนี้นะครับต้องบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับปัจจัยเยอะมากนะฮะแล้วก็มีเรื่องที่ต้องคำนึงถึงเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากคุณฟลุค เกริกพล มัสยวณิชนะครับถือเป็นคนหนึ่งที่เชี่ยวชาญด้านการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะคอนโดนะครับมาร่วมพูดคุยกันว่าคนอายุ30ขึ้นไปเนี่ยนะฮะหรือว่ากำลังจะเริ่มก้าวเข้าสู่วัยกลางคนแล้วเนี่ยนะครับ ผ่านช่วงวัยรุ่นมาแล้วเนี่ยนะฮะควรจะเลือกคอนโดอย่างไรให้ตอบโจทย์การใช้ชีวิตแล้วก็ตอบโจทย์เรื่องความคุ้มค่านะครับยินดีต้อนรับคุณฟลุค เกริกพลครับคุณฟลุคครับเล่าภาพรวมให้เราฟังหนึ่งได้ไหมครับว่า ตอนนี้ อสังหาริมทรัพย์เป็นยังไงบ้างครับในประเทศไทย
คือผมมองว่า เป็นตลาดเป็นจังหวะของคนที่ซื้อได้เปรียบนะครับในถ้าเรามองย้อนกลับไปสัก
อืม
แค่ก่อนโควิดไม่กี่ปีผมมองว่าช่วงนั้นคนขายได้เปรียบ
อืม อ่า
ช่วงนี้มันกลับด้านกันแล้วมันเป็นตลาดของเรานะครับ
ฮะ ครับ
ถ้าในการที่ว่าเรามุมมองจะซื้อแต่ผมเองเนี่ยผมยังมองในมุมว่า ถ้าคุณมองเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของตัวเองนะ
อืม
ถ้าเรื่องการลงทุนเนี่ยผมยังไม่ชัวร์
อืม
เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าในอนาคต เมื่อไหร่มันจะเปิดประเทศสักที
อืม
แต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าคอนโดแต่ละคอนโดอีกนั่นแหละว่า
อืม
คอนโดที่เรากำลังมองหานั้น location นั้นเนี่ยจริงๆแล้วเหมาะกับชาวต่างชาติเพื่อจะปล่อยเช่าหรือเปล่าหรือเป็น
อืม
location แบบที่เหมาะกับ คนไทยที่เป็นวัยรุ่นสมมติวัยประมาณสัก30จนถึง 40-50 อะไรก็ว่าไปอาจจะเป็นคนที่เป็นคนเมืองก็ได้ดังนั้นมันอยู่ที่
อืม
location นะครับสำคัญเหมือนกันครับ
ครับ อืมคุณฟลุ๊กครับน่าจะมีคนมาปรึกษาคุณฟลุ๊กบ่อยมากเพื่อนฝูงพี่น้องเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการซื้อคอนโดเนี่ยเวลาจะเลือกซื้อคอนโดสักที่หนึ่งเนี่ยมันควรจะต้อง
ครับ ครับ
เจ้าตัวเนี่ยควรจะต้องรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเองที่สำคัญสำคัญบ้างอะ
คืออย่างแรกเวลาผมซื้อคอนโดเนี่ย
อืม
ผมจะมองไปที่ location ก่อน
ครับ
นะครับว่า หนึ่งเราจะได้ใช้ไหมนั่นคืออย่างแรกนะครับเผื่อมันปล่อยเช่าไม่ได้
อืม อ่า
นะฮะแน่นอนบางอันเราอาจจะมีจุดประสงค์เพื่อจะปล่อยเช่าหรืออาจจะลงทุนก็ได้
ครับ
นะครับแต่ผมจะมีจุดที่มองว่าอันเนี้ยมีความเป็นไปได้ไหมว่าเราหรือคนที่เรารักจะมีโอกาสไปอยู่
อืม
นั่นคือจุดแรก
อืม
นะครับ สองที่ผมมองคือ คนที่เป็นคนทำนะฮะก็คือบริษัทสำคัญมากเพราะว่าถ้าบริษัทที่โอเคยังไม่อยู่ในตลาด
อืม อ่าครับ อืม
ผมอาจจะไม่ค่อยสบายใจ
อืม
เพราะตอนที่สมัยเด็กๆผมเคยซื้อแล้วเขาสร้างแล้วมันไม่ตรงสเปคมากนัก
อ่าครับ
แต่ถ้าเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาด
อืม
นะครับ ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าส่วนใหญ่ เขาค่อนข้างจะเป๊ะนะครับ
อืม
ทีมงานหรือ อะไรก็ตามที่มันออกมาเป็นรูป 3D เนี่ย มันจะต้องออกมาคล้ายๆกับความเป็นจริงถ้ามันต่างมันคงต่างน้อยมากๆนับเป็นไม่เกิน
อืม
1-2% หรอกถ้าตารางเมตรนะฮะผมเคยต่าง12ตารางเมตร
ครับ อืม โอ้โห
มันต่างกัน 20% ผมงงเลยฮะ
<laughs> โอ้เยอะมากเยอะมาก <laughs> เอากำลังจะถามคุณฟลุกต่อว่าที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยครับเคยมีประสบการณ์ของตัวเองก็ได้หรือว่าของเพื่อนฝูงที่ได้ยินมาเกี่ยวกับการซื้อคอนโดที่แย่ๆมีอะไรบ้างไหมฮะ
อะไรแบบนี้ฮะ ครับ มีของผมเนี่ยฮะ
12ตารางเมตรที่เยอะมาก
ผม จำเป๊ะไม่ได้แต่ว่าผมอะถ้าจำไม่ผิดผมซื้อ120 แล้วมันกลายมาเป็น 132 ณตอนนั้นเราไม่ได้คิดจะอยู่เราคิดจะปล่อยเช่าเรารู้ว่า
อ่า อืม อ่า อืม
โอเคเราอุตส่าห์ซื้อชั้นสูงสุดแล้วดีสุดแล้ววิวดีสุดแล้วแต่ปกติแล้วเนี่ยเวลาปล่อยเช่ามันมักจะไม่มีใครสน
อืม
คือเราสนแต่ว่าถึงเวลาคนที่มาเช่าก็จะมีข้ออ้างว่ามันก็เท่ากับข้างล่างคุณจะมาขายปล่อยเช่าแพงกว่าข้างล่างไม่ได้
อืม อืม
หรืออาจจะได้ก็ได้น้อย ทีนี้ ชั้นผมดันเป็นชั้นบนสุด somehow เขา ผมมีระเบียงแต่อยู่ดีๆระเบียงออกไม่ได้
อืม
ผมก็ไม่เข้าใจว่าเหตุผลอะไรมันเป็นกฎหมายอะไรก็ไม่รู้
อืม
ต้องปีนออกไปคือไม่เป็นประตูเป็นกระจกผมก็งงว่าเดี๋ยวนะผมต้องจ่ายระเบียงที่ผม
<laughs> เออ
เขาเรียกว่าอะไรไม่สามารถออกไปได้
อืม
เท่านั้นไม่พอยังต้องจ่ายเพิ่มอีก12ตารางเหรอ
อืม
จาก120ไป130กว่าผมก็เลย ขอคืน
อืม
ตอนนั้นก็ต้องไปฟ้องสคบเลยครับเพราะว่ากว่าจะไอ้นั่นกันสุดท้ายเขาก็คืนให้แต่ว่าเอาจริงๆคือมันขึ้นไปแล้วนะราคา
อา อืม
แต่ด้วยความที่เราแบบเราไม่ไว้ใจเขาละ
อืม
จะคืนให้ได้นะฮะยอม ขายราคาทุนด้วยแล้วก็
อืม
หักค่าคอมมิชชั่นซึ่งเป็นลูกสาวเจ้าของอีก
อืม
เอาเหอะ ก็คือเป็นประสบการณ์ที่แย่ๆ
ฮะ
กับบริษัทเล็กๆอันหนึ่ง
อืม
ครับ
ครับทีนี้พูดถึง เวลาพูดถึง location ซึ่งแน่นอนเป็นเรื่องที่สำคัญมากของการซื้อคอนโดเนี่ยนะครับlocation
ครับ
นอกจากว่าอยู่ในที่ที่ prime มากๆเช่น
ครับ
อยู่ที่เพลินจิตหรืออยู่อะไรอย่างนี้เนี่ยนอกจากนั้นมันมีอะไรที่เป็นประเด็นที่ควรจะดูไหมครับในแง่ของ location
ผมว่า facility เพราะว่าสมัยนี้
อืม
ห้องเทรนด์ของห้อง
ครับ
มันจะค่อนข้างเล็ก แล้วก็เล็กลงเนื่องจากว่าแน่นอนมันแพงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินซึ่ง
อืมๆๆๆ ครับ อืม
ทุกคนก็ทราบกันว่าเขา ซื้อแพงเราก็ต้องเข้าใจเจ้าของนิดนึงเวลาเขาซื้อมาก็แพงนะครับรวมไปถึงไม่ว่าจะค่าทำอะไรก็ตามมันก็สูงขึ้นหมด
อืม อืม
นะครับ แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่เราเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้ใช้มากขึ้น
ครับ
ก็คือไปดูว่า Facility ในโครงการเหล่านั้น
อืม
มันตอบโจทย์ เรามากน้อยแค่ไหน
อืม
อย่างเช่นบางที่อาจจะเน้นฟิตเนสมากๆแล้วเราเป็นคนที่ไม่ฟิตเนส
อืม อืม
เท่าไหร่นักเราก็อาจจะเฉยๆกับมันไหมแต่ถ้าอยู่ดีๆอันนี้มีห้องสันทนาการ
อืม
บางที่ผมเคยเจอมี เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น kitchen ตกลางที่สามารถเป็นเหมือน
อืม
chef's table
อืม
เราสามารถมา entertain บนนี้ได้เสียค่าเช่าเล็กน้อย
อืม
เฮ้ยอันนี้เราเป็นคนชอบ entertain ไหมถ้าใช่ โอ้ยห้องเราเล็กๆอยู่ดีวันนี้เรามาอยู่ห้องรับแขกใหญ่รวม
อืม
มันเจ๋งไหม หรือว่าบางคนเขาก็จะแบบเน้นสระว่ายน้ำสวยๆวิวสวยๆ
อืม
คือผมว่าสิ่งเหล่านี้ มันจะเป็นตัวที่ช่วยกำหนด ว่ามันใช่ของเราหรือเปล่า
อืม ครับ ในแง่ของคุยเรื่องส่วนกลางนิดนึงกันเนาะมันน่าจะเป็นปัจจัยที่หลายคนน่าจะสนใจมากเลยนะครับ
ครับ ครับ
เรื่องของพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยเวลาเราไปดูถ้าเป็นคอนโดที่เสร็จแล้ว
ครับ
โอเคเนาะก็ดูง่ายเนาะแต่พอมันยังหลายคอนโดที่เพิ่งสร้างอยู่ยังไม่สร้างเลยด้วยซ้ำบางทีเนี่ย
มันดูง่ายเนาะ เออ
เออ คุณฟลุกดูไงฮะว่ามันจะออกมาเป็นเหมือนที่เราคิดไหม
หลาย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 โครงการครับเท่าที่ประสบการณ์เขาก็จะมีพวก
อืม
4D
อืม
สวยๆ
ฮะ
ผมว่าความจริงมันไม่สวยขนาดนั้นความเป็นจริงนะมัน
<laughs>
let's say สวยสัก 75% ผมก็ดีใจละ
อืม
นะครับดังนั้นอันนี้มันก็ต้องย้อนกลับมาเหมือนเดิมฮะ ว่าเราไว้ใจ แค่ไหนว่าเจ้าเนี้ยเขาจะทำได้ตามที่พูดหรือเปล่านั่นคือหนึ่งอย่างนะฮะแล้วบางที่เขาก็เหนือไปอีกขั้นหนึ่งถึงขนาดว่าถ้าห้องเราอยู่มุมนี้นะ
อืม อืม
วิวเราจะประมาณนี้
อืม
ไม่รู้เขาไปถ่ายยังไงอาจจะเอาโดรนขึ้นไปถ่ายแล้วก็capture
อืม
ให้ว่าถ้าเราอยู่ห้องมุมนี้วิวเราเป็นอย่างนี้
อืม
ผมก็รู้สึกว่า มันมีความ ละเอียดในการโชว์เรานะแล้วเราก็จะได้รู้
อืม
feel จริง
อืม
นะครับก็อย่างนั้นนะครับ
ครับ น่าสนใจมาก after sale service ครับคุณฟลุกอะไรที่เป็นประเด็นสำคัญบ้าง
อืม อันเนี้ยถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะย้อนกลับไปดูโครงการเก่าๆ
อืม
ของเขาว่าโอเคเขาผลิตคอนโดมานานอย่างแรกแล้วเขาขายมานานแล้ว
อืม
แล้วปกติคอนโดที่ปัจจุบันนี้มีคนอยู่สมมุติ เขาทำมานานสัก5 ปี10 ปีมันโทรมเปล่า
อืมอืม
ถ้าเขาไม่โทรมก็แปลว่าเราก็ คิดเอาได้ว่าคอนโดเราอีก10 ปีมันก็จะไม่โทรม
อืม
ซึ่งมันจะส่งผลต่อการปล่อยเช่าหรือ ที่เราจะขายต่อนะครับถ้ามันยังคงสวยงามดูดีอยู่ตลอดเวลาก็แปลว่า
อืม
นิติบุคคลหรือโครงการตอนแรกเขาก็ recommend คนที่ดีมาบริหารโครงการของเขาทำให้ลูกบ้านก็happy แล้วก็จ่ายเต็มแล้วก็ทำให้มันยังดีอยู่อะครับ
ครับ อืม
อันนั้นสำคัญ
ครับ
ครับ
ในแง่มุมของการเลือกซื้อคอนโดเอาคนอายุสัก30ขึ้นไปแล้วกันนะอาจจะเริ่มเพิ่งมีครอบครัวหรือว่ากำลังอาจจะแยกบ้านออกจากครอบครัวเดิมเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
คุณฟลุกมองว่านอกจากประเด็นที่เราคุยไปแล้วเนี่ยมีประเด็นอะไรที่คนวัยนี้ควรจะ concern เป็นพิเศษไหมครับ
ก็ถ้าเป็นผมนะฮะผมก็ยังมองว่าการที่อยู่ใน location ในเมืองสำคัญที่สุด
อืม
นะครับเพราะว่าแน่นอน เราเนี่ยเวลาเดินทางวันวันหนึ่งอาจจะเดินทางวันหนึ่งเป็นชั่วโมง
อืม
หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยการมีบ้านที่อยู่ไกลๆแน่นอนมันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างใหญ่ใหญ่กว่าไม่ใช่ค่อนข้างใหญ่มันใหญ่กว่าแน่ๆแต่ว่าพออยู่ในเมืองมันเล็กๆแต่อย่าลืมว่าเราก็สามารถหาส่วนกลางที่เหมาะสมกับเราได้นะครับแล้วเรื่องการเดินทางเนี่ย
อืม
นึกภาพประหยัดเวลาเป็น ชั่วโมง
อืม
ต่อวันโอ้โหอันนี้ลองนึกภาพถ้าออฟฟิศคุณ อยู่ติดกับตึกที่คุณ เขาเรียกว่านอน
อืม
มันก็ดีแล้วถ้าเกิดสมมติที่ที่คุณ hang out มันดันเดินแค่10นาทีไปแล้วคุณก็จะมีที่แบบ hang out ที่คุณชอบไปกับเพื่อนๆมันย่อมดีกว่าการที่คุณ
อืม
แน่นอนขับรถชั่วโมงครึ่งเพราะว่าต้องตื่นแต่เช้ามาทำงานนะครับแล้วก็รถติดชั่วโมงครึ่งกลับบ้านเสร็จปุ๊บก็เหนื่อยแล้วก็สุดท้ายก็ทำกับข้าวยังไม่ไหวเลยเผลอๆต้องสั่ง
อืม
LINE MAN กินแล้วก็ค่า LINE MAN ก็ต้องแพงมากเพราะว่าไกล
อา
นะฮะนั่นก็คือ สำหรับคนที่อยู่ไกล
อืม
ตัวผมเองเนี่ยผมก็ยังเป็นคนที่เลือกจะอยู่ในเมืองในช่วงอายุผม
อืม อืม
แปลว่าถ้าคนที่30น่าจะเลือกไม่น้อยกว่าผมอ่ะเพราะผม40กว่าแล้วเนี่ยผมยังรู้สึกว่าการที่อยู่ในเมืองสำคัญสำหรับผม
อืม อืม
และผมก็มองไปว่า ถ้าผมจะย้ายออกนอกเมือง ผมมองที่ต้อง50นิดๆถึงจะเริ่มคิดว่าจะย้าย
อืม อืม
ผมเลือกที่จะอยู่เล็ก แต่ใกล้และดีและสวยมากกว่าที่จะไปอยู่ไกลๆใหญ่ๆแล้วก็
อืม
แค่ทำผมยังแบบเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ของชีวิต นึกออกไหม
เออ
อย่างนั้นนะฮะ
ก็เป็นก็ไลฟ์สไตล์ของคนอายุ30เนี่ย ยังเคลื่อนคือ mobility สูงมากคือต้องไปไหนมาไหนเยอะมากทำงานปาร์ตี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
แล้วก็นัดเพื่อนทุกวันนะฮะ ผมเห็นเพื่อนเด็กๆ 30กว่าหรือ20ปลายๆ
อืม
จะเห็นได้จาก IG Story ของเพื่อนๆหรือรุ่นน้องที่เป็นประมาณนั้น
อืม อืม
ผมเห็นนัดกันทุกวัน
<chuckles> หนักเลย
แล้วนัดกันทุกวันก็อยู่ location ในเมืองทั้งนั้น
อืม
ผมไม่เห็นมีใครนัดกันไปกินแบบไกลๆดังนั้นมันไม่มีเหตุผลใดๆว่าทำไมคุณต้องไปอยู่ไกลๆในเมื่อเพื่อนคุณอยู่ที่นี่หมดแล้วคุณก็ไม่ค่อยอยู่บ้านด้วยนะ
อืม อืม อืม
เพราะว่าผมเห็นคุณอยู่นอกบ้านตลอดเวลา
เออ
นั่นสำคัญ
เออจริงๆครับ
ฮะ ครับ
ทีนี้สมมติพูดในประเด็นของ
ครับ
งบประมาณบ้างดีกว่าเราเอางบประมาณสัก5-6 ล้านบาท5-6 ล้านบาทก็ไม่เยอะไม่น้อยกลางๆควรจะพิจารณายังไงดีฮะในงบประมาณประมาณนี้คุณฟลุกว่า
คือถ้า6ล้านนะครับเราได้คอนโดที่ ใหม่สวย
อืม
location ดี
อืม
นะครับมันแทบจะตอบโจทย์ได้หมดแล้วเพราะว่า สมัยนี้ ถ้าเกิดว่าราคาแบบนี้ แล้วยังอยู่ในเมืองได้ถือว่าเก่ง
อืม
นะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีผมคิดว่าถ้าราคานี้ผมว่าโอเคแล้วส่วนตัวนะ
อืม ครับ ในมุมมองคุณฟลุกเนี่ยถ้าเกิดว่าวันนี้จะต้องเลือกซื้อคอนโดเลยเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
คุณฟลุกให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรมากที่สุดฮะ
ก็อย่างที่บอกไป location ผู้
ครับ
แล้วก็เจ้าของ
อืม
นะครับ รวมไปถึงก็อาจจะเป็น เรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วก็คือส่วนกลางผมไม่ค่อยได้ใช้
อืม
แต่ผมก็คงจะมองบ้างว่ามันตอบโจทย์เราไหม
ครับ
รวมไปถึง สิ่งที่ให้มา
อืม
ในห้องด้วยว่ามันใช่เราหรือเปล่ามีการตกแต่งเป็นยังไงประมาณหนึ่งนะครับ และยิ่งถ้าห้องบางอันมีการแต่งมาระดับหนึ่งแล้วจะชอบมากกว่าเพราะว่า ถ้าหลายๆคนเคยซื้อคอนโดอาจจะเคยซื้อคอนโดที่ไม่ได้ตกแต่งมาเลย แล้วเวลาคุณย้ายเข้า คุณย้ายไปก่อน แต่สมมุติว่าแป๊บหนึ่งมีเพื่อนบ้านเขาเพิ่งเริ่มทำคุณจะนอนไม่หลับเป็น6เดือน
เออจริงด้วย
แล้วคุณก็จะมีฝุ่นละเข้ามาในห้องคุณตลอดแล้วคุณก็จะมีแบบโอ้โหแบบเดินเข้ามาคุณก็ต้องแบบปิดแมส
เออ อืม อืม อืม
มันแย่มากนะฮะดังนั้นถ้าคอนโดที่เริ่มทำแล้ว คือทำมาเกือบเสร็จ มีแค่อาจจะ
อ่า
loose furniture ที่คุณซื้อ
อืม
อันเนี้ย ค่อนข้างดี
อ่า
สำหรับผมนะ
ฮะ เอออันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจอ่ะวันนี้เราจะขออนุญาตพูดถึง
ครับ
Life One Wireless หน่อยนะครับคุณฟลุกดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับโครงการนี้
ครับ วันนี้มันยังไงมันก็ต้องผ่านอยู่แล้วครับ เพราะว่าอย่างแรกคือ
อืม
location ดีมาก
ครับ
นะครับ แล้วก็คือเขา AP เป็นคนทำ
อ่า
ดังนั้นเนี่ยไอ้เรื่องความน่าเชื่อถือเนี่ยมันน่าเชื่อถือไปจนไหนถึงไหนถึงไหนถึงไหนต่อไหนแล้วนะครับก็แนะนำเลยนะฮะแล้วก็พูดตรงๆว่าวิทยุราคานี้ถือว่าดีมาก
อืม ครับ
นะครับ
ก็ Life One Wireless เนี่ยมีสระว่ายน้ำก็ใหญ่นะฮะ35 เมตรผมชอบว่ายน้ำมีห้องออกกำลังกายห้องประชุมแบบดิจิตอลนะครับ
โอ้
แล้วก็อยู่เนี่ยอยู่พื้นที่ที่ต้องบอกว่าอยู่ใกล้ Embassy ชิดลมเกสรเซ็นทรัลเวิลด์นะครับจะไปโรงพยาบาลก็มีบำรุงราษฎร์โรงเรียนเพียบนะฮะจะเอาแบบไหนก็มีนะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้เริ่มต้นเพียง
ครับ อืม
5.9 ล้านบาทเท่านั้น
เป็นน่าสนใจมากครับ
ถือว่าฟังก์ชันครบตอบโจทย์สำหรับคนที่เนี่ยอยู่ในวัย
ครับ
30เนี่ยนะฮะคิดว่า 30 ขึ้นไปเนี่ยเหมาะมากๆเลยนะครับ
ครับ
สุดท้ายนี้อยากให้คุณฟลุกปิดท้ายให้เรานิดนึงว่า ถ้าสนใจ อยากจะเข้ามาลงทุนคอนโดแบบยาวๆไปเลยเนี่ยนะฮะในฐานะที่เป็นนักลงทุนแล้วก็เรียกว่าซื้อขายคอนโดมาเยอะเนี่ย
ครับ
ต้องมี mindset ในการลงทุนยังไงฮะ
คืออย่างแรกก็คือว่าเราควรจะแบ่ง portfolio ของเงินที่จะเอาไว้ลงทุนนะครับ
อืม
ถ้าเรามองว่าอันนี้เป็นการลงทุน
อืม
คุณอาจจะแบ่งส่วนหนึ่ง 10 20 30% มาเป็นสินทรัพย์บ้างก็ได้นะครับเพราะว่า
อืม
you never know ว่า you จะได้ใช้มันหรือเปล่า
อืม
นะครับ วันหนึ่งมันอาจจะต้องเอาไว้ปล่อยเช่าซึ่งมันสามารถที่จะ เวลาปล่อยเช่าบางทีถ้าเกิดเฮงมันเหมือนกับคุณแค่ดาว
อืม
แล้วที่เหลือมีคนจัดการให้คุณหมดเมื่อถึงเวลาคุณได้เงินก้อนโดยที่คุณยังไม่ได้ทำอะไรเลยเหมือนแค่ดาวอย่างเดียว
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมเคยมีประสบการณ์แบบนี้แล้วกับคอนโดที่ผมเคยซื้อไว้ก็คือแค่ดาว แล้วที่เหลือก็มีคนมาผ่อนจนมันเสร็จผมอาจจะจ่ายเติมเล็กน้อยฮะเติมนิดๆหน่อยๆไปนะครับพอถึงเวลาไปผ่านไปตอนนั้นผมเลือกผ่อนสั้น
อืม
ผมเลือกผ่อน5ปีเอง นะครับเพราะว่า มันดันมีคนเช่าพอดี
อืม
ทีนี้ ผมเพิ่มไปนิดเดียวณวันนี้คอนโดนั้นก็ฟรีไปละ
อืม
นะครับก็คือคำนวณแล้วว่าจริงๆแล้วเหมือนมีคนช่วยจ่ายเกินครึ่ง
อืม
ดังนั้นวันนี้ต่อให้มันจะราคาขึ้นจะลงจะตก ผมไม่มีความรู้สึกใดๆทั้งสิ้นนะฮะมีแต่ความรู้สึกดีๆให้มันว่ามันช่วยชีวิตเรามาช่วงหนึ่งเลยนะว่ามันทำให้สินทรัพย์เราโตขึ้นเป็นเท่าโดยที่ว่าเราลงเงินนิดเดียว
อืม อืม
ครับ
โหน่าสนใจมากนะครับวันนี้ขอบคุณคุณฟลุกมากๆนะครับที่มาให้ความรู้กับเรานะครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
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 MissionToTheMoon Podcast Presented by.
TMBAM Eastspring และธนชาตฟันด์ Eastspring ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนกองทุนรวมต่างประเทศ